ออกไป ออก ออก ออกสิ ออก ออกไป
ตั้นอย่าดุน้อง
ออกไป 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 ไป ออกไป ออกไป เขาเคย อี เนี่ย
มองไม่เห็นตั้นเลย
เอ้ย ไม่ใช่นะ
มืดตึบเลย
หมัว ไหนมาดูหน่อย
ลูคัสมามามีแล้ว
โอ้โห เฮ้ย เล่นพี่ขนาดนี้เลยเหรอ เอาเท้ามายันหน้า พันพัวแม่อยู่เนี่ย
ไอ้นะ
พันพัวแม่อยู่ เนี่ยไม่ไปไหน